สบายดีพี่น้อง มาเบิ่งสองแสบสิไปไสอันนี้เฮ้อ
เอาพ่ออ้อมมาแน่
สองแสบสิไปไส
ไปบอกป้าดูสิไปใช้
สบายดีเร็วสบายดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก่อน
ไปดีดูลูก
สบายดีเร็ว
ถูจ้าก่อนถูจ้าไว้
สบายดีป้าลุงก่อนสบายดี สิพากันไปไสนี่ฮะ อีหลาสิไปไส
ไปเด็กดึง
ไปเล่นดึง
ไปสไลเดอร์บอกเขา
เล่นมักสไลเดอร์ อ่าโทษสิไปเล่นสไลเดอร์ เป็นสาวเลยละว่านี่เนาะจะสิไปเล่นมักสไลเดอร์
เอ้ยเขาเกิดก่อนเขายังบ่ได้ไปขออยู่
บ่พ่อใหญ่ไปเล่นมักสไลเดอร์นำนะบ่นะ ฮะ เอาพ่อใหญ่ไปเล่น อ้ามเอาพ่อใหญ่ไปเล่นสไลเดอร์นำบ่นี่ ฮะ ไปบ่พ่อใหญ่ ไปแน่
เนี่ยไป
<laughs> แย้มไป <laughs> ร้านจะว่าแย้มไป จะเอาพ่อใหญ่ไปนำบ่ จะเอาพ่อใหญ่ไปนำ เอาเอาเอา เอาพ่อใหญ่ไปเล่นมักสไลเดอร์น้ำตี้นี่ไปหล่อบุญนี่ ไปบ่พ่อใหญ่ ไปหล่อบุญบ่ ไปบ่ บ่ไป ก็ไปหล่อบุญละวะ มีหลายแนวได้ มีหลายแนวได้ เออ ไปเล่นบ่สิถามพ่อใหญ่ดู ไปเที่ยวเออไปเล่นเต้นเต้น
เจ้าคือมุมแท้ เอากะอาบน้ำอะไรนี่มุม
พ่อใหญ่กอาบน้ำแล้วได้พ่อใหญ่กะ คือเสียงรถแท็กเตอร์บื้นบื้นอยู่
บ่รถเคนรถหยกเขาจะ
ฮะ
รถหยกเขาเขาเผาอันจอ
โยกยัง
โอ้ยไปขืนก่อนนี่เลยไปขืนแม่สิถามพี่
โยกยัง
รถหยกเช้าแล้วเด้
อืม
โอ้ยแม่ยุบยุบ
<laughs>
ไปแม่เอิญปลาโบไปนั่น โอ้ยไปชวนโบไปบ่ไปชวนโบไป
ยัง ยัง ให้ป้าโบคือโหลด บ่ ให้ป้าโบคือโหลด บ่ให้ป้าโบไปนำบ่ ให้ไปนำ ให้ไปนำอ้ำนำแอปบ่ พ่อใหญ่เด้สะพ้ายสิอยู่นำพ่อใหญ่นะ
ไปบ่ชวนโบดู
ไผสิอยู่นำพ่อใหญ่ ไปใช่นางนะไปซะป้าบ่ไปดอก อืมป้าไปดอกอีนางไปซะ
ไปบ่ อีร้อยสิไปอยู่บ่
ร้อยสิไปบ่
อีร้อยสิไปยังก่อน
ไป อะไรเด้อ ไปซะ
บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย ไปเล่นข้าวเดียวจังได้มา
ซื้อแนวกินมาผากพ่อใหญ่หน่อยเด้อ
บ่จ้ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บปากผม
ซื้อแนวกินมาผากพ่อใหญ่หน่อยเด้อ
โดยโดยนะไหม
โอ้ยหลามาแต่บุญบ่ลูก
โดยจ้ะ
อ่าได้ยังนี่ได้ตุ๊กตา
อืม
อ่าโตเท่าไรนี่
วันนี้บ่ถ่ายคลิปให้ในเด้อก็บ่ได้ถ่ายก็ละเศร้า
โตเท่าไรนี่ โตละสามพัน
บ่ได้เพลงอะไรเนาะ
อืม
อ่าอ่าอ่าเสียหายดอกคือ
อยากกินลูกชิ้น
โอ้ยอยากกิน
โอ้ยนะฮะอยากกินนม อยากกินนม โอ้ยอยากกินนมบ่ได้ส่งนมไปนำบ่ โอ้ยคนอยากกินนม <laughs> โอ้ยตากะบาป <laughs> นี่นะมากินน้ำเอาน้ำให้กินแน่เอาน้ำให้กินแน่
กินแล้วเนี่ย ไม่กูบอกกินเอาหายกินก็บอกกินอ้าบ่เนี่ย
กินน้ำกินน้ำกินน้ำแล้วก็กิน
ไปไปเขาใน
ของกิน ผูกเขาในฮะพ่อใหญ่ผู้ไป
ไปหาพ่อใหญ่ อันแม่แบ่งเอาศพนี่เบิ่งสิแบ่งศพให้ป้านี่
บ่บ่บ่ต้องแบ่งดอกนี่เอาแม่นะพิมพ์แล้ว
พิมพ์อีกแล้ว
สิเอาตัวมีใหม่จี
ออกมาเด้อลูก
หมูแลนวาวอีผู้ ใช้ซื้อซื้อยังมาให้หมูกินน่ะ ลูกชิ้น
กินไม่หนึ่ง
ได้ลูกชิ้นมาให้หมูกิน
ซื้อมาหาใหม่
พ่อใหญ่ได้สาได้ยังพ่อใหญ่ผู้ไปเข้าไปหาพ่อใหญ่ผู้ ไปไว้
ซื้อหาใหม่ร้านละถิ่มใหม่หนึ่ง
ไปหาพ่อใหญ่ดูพ่อใหญ่เห็นยังน่ะพ่อใหญ่นอนถากินอยู่ฮะ
นี่ อืม
พ่อใหญ่นอนถากินอยู่ฮะไปเข้าไป
ได้
เอาไปหาพ่อใหญ่นะพ่อใหญ่กินน้ำแน่
มามาเข้ามาพี่ลูก มาเงินป้าโบไปไว้
เปิดเอาแห้งๆเปิดเอาแห้งๆ
มาเงินโบเร็วๆ
อืม เข้าไปเบิ่งดูพ่อใหญ่เห็นยังน่ะ
ซื้อหมักสมสองโล เอา
อ่าโทษพ่อใหญ่เห็นยังอ่ะ ใช้พ่อใหญ่น่ะ พ่อใหญ่อยู่ไส
แล้วลูกกินไหมลูก
อยู่ไสพ่อใหญ่น่ะ ใช้พ่อใหญ่น่ะ
แล้วที่นะ
อ่าพ่อใหญ่นอนเลยพ่อใหญ่แยบนอนเลย
ลุกมา อืม
อืมเออ
อืม
เอิ้นพ่อใหญ่มากินดู
เอิ้นพ่อใหญ่
ใหญ่คือสินอนแต่เว้นแท้ เออเอาเอาไปป้อนเอาไปป้อน
เอา เอาไปให้พ่อใหญ่
เอิ้นพ่อใหญ่ออกมา
เอา
อ้าวเปิดออกมา อ้าวลานเข้าไปเลยเอา
มันถิ่มอีกเลยอยู่ในวัดกะถิ่มเสียดายใหม่ละสิบบาท เบิดแต่เงินกูนี่ ของพ่อใหญ่ได้อันนี้นะ
ออกมานะแม่พ่อใหญ่ก็สิไปกินในในเดี๋ยวหมดสิจือ
อืม
อืม
หมดจื้อ
หมดสิจือบอกพ่อใหญ่ดู
สอนซูนี่เด้ อะ เดี๋ยวกินสมโอ้ยสมแน่สมแน่
อืม โลเท่าไรนี่มักสมนี่
โลละสามห้าบาท
โลอะไรก็
โลเท่าไรก็ลูก
โลเท่าไรก็ลูก โลเท่าไรก็
อ่ะ
โลเท่าไรก็บ่บาทบาทวังได้ดิ
เก้าหาบาทบอกป่าลูก เก้าหาเก้าหาบาทว่าสิ อ่ะ
เอิ้นนะแม่เอิ้นไอ้หมูมากินนะแม่ อ่าเอิ้นหมูมากินนะแม่
ไอ้หมูมากินแม่หมากอันสมนี่ เอาไข่เนี่ยไอ้หมูเอา
อืมมักชม
ไข่ลูกเออไข่ไข่ขาวอ่ะ กับแหนมเนี่ย แหนมแหนมคนละครึ่งห้องนอกห้องถิ่นกับซองใหม่สิ
อาจจะพ่อใหญ่กินข้าวกันยังอันนี้
เราจะกินยังเรากินแล้วก็อิ่ม
ยังมันกินข้าวซะ
นี่แล้วผัดกะเพราแต่เราบอกกิน
อืมหมักนาวนะ <laughs> มวยหมักนาว
เอาไป เอามีขัดเล็บไหมโบ มั่วไปไหวมันขัดเล็บบ่ได้
อืมเอาเอาไว้ดูหอยไว้
เรากินไข่ปะ แอปแอปแอปกินไข่ปะ เอาเนี่ยเอา เอา
ยัง
รับจำบริมันเล่นอยู่แต่ของเล่น
อืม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 
อยากได้หมูตัวละร้อยพอ
เดี๋ยวกินหมักจม
ใครที่มีเงินชื่อหายหมูตัวละร้อย
หืม
อืม
อืม หอม อืม บอกยังก็เป็นเนาะ
อืม
หอมบ่ลูก อืม หอมอืม
เป็นเบิดแล้ว
ดมกาบหมักสมก็เป็น
เอาลูกเอา ต้มว่าอยากอะลีเนาะอยากใส่บวบว
อืมแซ่บบ่อืมอืม
หยำกินน้ำแล้วก็คาย
เอายังมาใส่ไหม ค่ายกองยังหมดนี่
ก็เขาซื้อไข่สี่หน่วยก็คือเออหายเดือนนึง อันนั้นของอีร้อยอยู่ใช่ค่ะ หืม
นะ
เดือนหน่วยหนึ่ง ไอเบียร์ได้ยังเงินหาสิบพันไอเบียร์จ้ะ
ได้ลูกศิษย์แล้วก็กระลูด
มันเป็นใหญ่หมูบ่
บ่
แต่ลูกก็เศร้าพันหนึ่งเหรียญเจ้าทีหักทางเอาก็ได้ ก็จะบ่ได้เก็บได้อันนั้นนะคือว่าเขาเก็บอยู่เบียร์
หืม
บอก
เขาเล่นนะ สามโมงจนถึงสี่โมงเขาเล่น
น้ำหมักสมคือแซ่บแท้หน่อยซะห้าบาท
โลละเศร้าห้าบาท
เออกินเลยกินเลย
คือพอกินแท้
เลาะถั่วเบิดเราบ่ซื้อน้ำไผ่โง่มาเลยอีลำเอาบ่มักส่งโลเท่าใดเศร้าห้าบาทก็เลยเอาสองโล
นี่เจะลำมาเลยอืม
แล้วก็ซื้อไข่น้ำมันอีกอันสิเศร้าบาท
อืมสาบาทในจังลูกให้ลูก
ไข่อันขาวแล้วได้สี่ลูกลูกละห้าบาท
อืม
โอ้ยลูก
แซ่บอยู่บ่พ่อใหญ่ แซ่บอยู่
อืม
แซ่บบ่
โอ้ย
เออแซ่บบ่พ่อใหญ่ แซ่บบ่ เออ
เสียมาแล้วล่ะเอ้ย
<laughs>
มักสมตั้งเหรอนะ
แซ่บมาแล้วล้านเอ้ยพ่อใหญ่วะ <laughs> พ่อใหญ่แซ่บบ่ พ่อใหญ่แย้ม
โอ้ยมันจังเลยเอ้ย
<laughs> ไปใหญ่แยบ เอิ้นนะแม่ แย้มแซ่บบ่
เนี่ยเสียบัว
เทพอันแล้วร้านเอ้ย
แย้มแซ่บบ่
อันตัวนี้อันตัวนี้ มึงเนี่ยอะไรเนาะ
แย้มแซ่บบ่ว่าซั่นอ้ำเด้คือบ่ปาก
กินมันเบิดเพื่อจะกินละคายเอากินมันเบิด
แซ่บบ่ แซ่บบ่
ร้อยบอกกินดอก เออไม่ได้ถึง
หมดจักร้อยแล้วชูพากันไปนี่
มาตะลุกับสี่สิบพันสองคน
เออ
อันนั้นก็สามสิบพัน
อืม
ลูกซีดก็หาอันอันหาสิบบาท
อืมโอ้เบิดหลายร้อยอยู่ได้นี่
มักสมก็หาสิบบาท มักสม
โอ้เบิดหลายร้อยได้นี่
มักสมก็หาสิบบาท
อาโธ่
บัดมาไข่ไข่อีกเก้าบาท
คือใส่เงินเป็นแท้
เบิดอยู่สองสองร้อย สองร้อย
ให้ห้าพ่อห้าแม่อยู่นะ
สองร้อยปลาย
ไปยังเลย กินน้ำบ่
อ่ะมาบายบายกล้องก่อนเร็วๆอ่าโทษได้ตุ๊กตาอีกมา โทษ อ่ะมามามาตุ๊กตาอ่าจับมึงดูค่ะ จับมึงดูค่ะ อ่าโทษ ได้ตุ๊กตาพละโตละโตอ้าอ้ำก็ได้อีพวกอ่าโทษ คือน่ารักแท้นะ
พอกินอยู่ได้ค่ะก็ไปซื้ออัน ตกตลาดนะ
โอเคคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง
บ๊ายบายบ๊ายบายนะแม่
ไปแล้วพอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายป้าลุงเร็วๆพ่อใหญ่แม่ใหญ่เร็วๆบ๊ายบายเร็วๆบ๊ายบาย
บ๊ายบายไปแล้ว บ๊ายบาย